ฉันทำงานเพื่องาน ไม่ทำงานเพื่อให้ใครมารัก รู้ไว้ซะด้วย แล้วคุณน่ะ ลางานได้ครึ่งวันไม่ใช่เหรอ กลับไปทำงานได้แล้ว กลับกับผม
ดิฉันกลับเองได้ค่ะ
มีเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ถ้าคุณไม่กลับกับผม เข้างานสายไม่รู้ด้วย
นี่คุณกำลังเอาเรื่องงานมาข่มขู่ดิฉันนะคะ
ผมไม่ได้ขู่ให้ยื่นข้อเสนอ ถ้าคุณไม่เอาใครจะบังคับคุณได้
ก็ได้ค่ะ แค่ครั้งนี้ ครั้งเดียว
เดินนำผมอะรถจอดถ่ายรูป จะไม่หันมาขอบคุณสักคำ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าติดใจอ่ะวันหลังมานั่งรถอีกก็ได้นะ ยินดีให้บริการ
เกรงว่าจะไม่ดีกว่าค่ะ ดิฉันไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใคร